ร้านพระเครื่องโหดมันฮาปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นร้านพระเครื่องหน่องรอดพิทักษ์แล้วนะครับต้องบอกว่าเป็น EP ที่ฉลองร้านใหม่เลยเนื่องจากว่ามีการติดตั้งป้ายร้านใหม่อยู่นะครับในวันนี้เลยนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็คือนัดหมายมาที่นี่วันนี้ได้เช่าพระก็เป็น และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์กับเซียนพระหน้าตาดีรับเช่าพระนะครับตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้านพระเครื่องนะครับต้องบอกว่าร้านพระเครื่องโหดมันฮาปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นร้านพระเครื่องหน่องรอดพิทักษ์แล้วนะครับอยู่ที่ตั้งเดิมนะครับก็คือตรงหน้าห้างเดอะวอล์คราชพฤกษ์ริมถนนใหญ่เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านมาที่นี่ได้นะใครที่มีพระเครื่องพระบูชาแล้วก็จะเป็นพวก กระเพาะปลาเก่าๆนะครับ ถ้วยชามรามไหของเก่าๆเหล้าเก่าๆนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปมาได้นะครับ add ไลน์ส่งรูปมาได้แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็น EP ที่ฉลองร้านใหม่เลยเนื่องจากว่ามีการติดตั้งป้ายร้านใหม่อยู่นะครับในวันนี้เลยนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็คือนัดหมายมาที่นี่วันนี้ได้เช่าพระก็เป็นชุดกล่อง อันนี้จริงๆเนี่ยก็จะต้องเรียกเป็นชุดกล่องเงินล้านนะแต่ว่าด้วยอันเนี้ยไม่ใช่เป็นชุดกล่องเงินล้านเพราะว่าพระปิดตาองค์ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นพระปิดตามหาลาภหลังเต่านะครับก็เรียกว่าเป็นชุดกล่องมหาลาภแล้วกันนะครับประกอบไปด้วยเป็นตุ๊กตาพิมพ์ใหญ่นะครับตุ๊กตาพิมพ์ใหญ่นะ1องค์นะครับแล้วก็เป็นตุ๊กตาพิมพ์เล็กอีก1องค์นะครับ เนื้อใบลานทั้ง2องค์เลย แล้วก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ1องค์ เนื้อใบลานเหมือนกัน แล้วก็องค์นี้ครับเป็นพระปิดตาหลังเต่า เป็นเนื้อใบลาน1องค์ครับอยู่ในชุดกล่องนี้นะครับลูกค้าได้นำมาให้ เมื่อสักครู่นี้นะ ลูกค้าไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปก็ไม่เป็นไรครับก็มาพรีวิวกันแล้วก็ได้มาครับเป็นเหรียญเยือนอินเดีย เนื้อเงินนะครับอยู่ในสภาพอยู่ในกล่องนะครับอยู่ในกล่องเดิมนะครับเป็นเหรียญเยือนอินเดียเนื้อเงินลูกค้าเนี่ยส่งรูปพระมาให้เมื่อตอนตี 5นะผมตื่นเช้ามาประมาณสัก 6:30เนี่ยก็มานั่งดูไลน์ของลูกค้านั่งไลน์ดูไลน์เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วในการที่ต้องตื่นมาแล้วก็มานั่งดูรูปต่างๆเนี่ยปรากฏว่าลูกค้าทักมาตั้งแต่ตี 5ผมก็เลย ทักไปครับมีการพูดคุยกันก็ได้เช่ามาเป็นการฉลองร้านใหม่พอดีนะครับก็อีกองค์หนึ่งเป็นพระปิดตามหาลาภหลังเต่าเหมือนกันนะครับองค์นี้เนี่ยเดินทางไปเช่าที่ห้างบิ๊กซีเอ็กตร้าตรงแถวลาดพร้าวนะครับอันนี้ก็เลี่ยมแบบวินเทจมาเลยนะเนี่ยดูดิเลี่ยมแบบว่าชนิดได้ว่าคนเลี่ยมเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็แบบว่าเป็นพระที่ลูกค้าเก่าเก็บมากๆเลยครับก็ได้เช่ามาอีกหนึ่งรายการนะครับสำหรับEP นี้ก็ได้เช่ามาทั้งหมด6องค์เป็นหลวงปู่โต๊ะหมดเลยนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะหมดเลยนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องพระบูชา หลวงปู่โต๊ะเกจิอาจารย์ยอดนิยมสายอื่นๆนะก็ยังไงอ่ะฝากร้านหน่องรอดพิทักษ์พระเครื่องตรงถนนราชพฤกษ์ไว้ด้วยนะครับปักหมุดมาได้นะครับใครมาไม่ถูกก็ search ไปใน Google Map แล้วพิมพ์คำว่ารับเช่าพระหน่องรอดพิทักษ์นะครับรับเช่าพระหน่องรอดพิทักษ์เดี๋ยว Google Map จะขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ใครมาไม่ถูกโทรมาก่อนหรือใครที่จะมาตั้งใจจะมาโทรมาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีออกไปเช่าพระด้านนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ร้านประจำทุกๆวันนะครับแต่รับรองว่าถ้าทุกท่านมาเนี่ยเจอกับผมแล้วก็จะมีความประทับใจแน่นอนรับเช่าพระโดยหน่องรอดพิทักษ์ครับสวัสดีครับ